เมืองนะครับ เพราะว่า ผมนี่เรียนโยน้ำต่อหลังครับลูกหลานน้ำต่อหลังโย ละแง่นี่ยานะครับ ก็ได้รับเกียรติจากนะครับคณะกรรมการจัดงานนะครับ ก็ว่า อย่างนายอำเภอโยไม่กี่คนดีที่แหลงเจ๊เหนะครับ แล้วก็ผมโยตากใบด้วยนะครับ ก็เลย ได้รับเกียรตินะครับได้มาวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางคณะจัดงานนะครับที่ได้เรียนเชิญผมมาแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้มางาน สาวงามเจ๊เหนะครับ ก็ได้ข้อเยอะว่าครั้งที่ 1ที่ 2นะครับ ผมไม่ได้มานะครับ ก็ครั้งนี้ครั้งที่ 3นะครับ ก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับ ก็ ทางคุณหมออนบนะครับ ได้ประสานไปนะครับว่า ให้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับชาวเจ๊เหนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องโบลำพูนะครับโกโก้แล้วก็ไกลเคียงนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ซึ่งหลังเดียวนายกมอนนะครับของเรานะครับ ก็ได้ กล่าวถึงวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ ความเป็นมาต่างๆนะครับที่จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับ ก็ ต้องชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอให้การจัดกิจกรรมของสาวงามนะครับของเจ๊เหนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่ 3 ก็จะให้ขอให้ยังครั้งที่ 4ที่ 5ที่ 6นะครับขอให้ยังทุกๆปีนะครับแต่ว่าถ้าครั้งไหนที่ ลำพูว่าจะไปจัดที่ในพื้นที่ของ ตากใบมั่งนะครับ หรือว่าไปจัดในพื้นที่ของที่อื่นมั่งก็ยินดีนะครับจะสนับสนุนนะครับ การจัดกิจกรรมทุกเรื่องนะครับ เกี่ยวกับภาษาเจ๊เหของเรานะครับ จริงๆทางชมรมของภาษาเจ๊เหนะครับ นารานี่นะครับเขาก็จัดกิจกรรมอยู่ตลอดนะครับ ทุกปีที่แล้วนะครับที่ผ่านมาก็จะไปจัดที่ปีที่แล้วที่ไปจัดที่ตากใบนะครับบังเอิญผมจัดเสียก่อนนะครับ ก็เลยทาง ทีมงานนะครับโค้ชชายชนบททีมงานว่า เราไปจัดด้วยเองกันเถอะเดี๋ยวเวงนะครับ ซึ่งกิจกรรมของเจเฮนะครับเขาก็มีการมอบทุนนะครับ การศึกษาให้กับเด็กๆด้วยนะครับนะก็ฝากพวกเราว่า พวกเราขอให้ทุกคนนะครับยังลูกยังหลานนะครับ ให้คงอนุรักษ์ภาษาเจเฮเอาไว้นะครับ เพราะว่าเป็นภาษาของบรรพบุรุษเราถ้าเกิด ลูกเกิดออกมานะครับ ไปแลกภาษาบางกอกใช่กันนะครับ ภาษาเจเฮมันก็ค่อยๆหายไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณครูอาจารย์ต่างๆนะครับที่นั่งโย ที่เป็นกรรมการวันนี้นะครับซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องภาษาเจเฮเป็นอย่างมากนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมขอบคุณหน่วยกำลังต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนะครับอสนะครับที่มาดูแลความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้การจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ทางคณะกรรมการได้จัดงานเอาไว้นะครับ ซึ่งนอกจากภาษาเจเฮแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของ ผ้านะครับ เสื้อที่ผมใส่นี่เป็นเสื้อของ เป็นผ้าทอของเจ๊เหนะครับนะแล้วก็โบผ้ามานี่เขาเอามาให้เลยเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเป็นผ้าทอนะครับแต่แรกนะครับก็ของพื้นที่โบบ้านเราเพนะครับใครสนับสนุนนะครับผ้าทอไม่ว่าจะเป็นผ้าทอผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าทอ เป็นผ้าคล้ายๆเป็นผ้าไหมนะครับก็สามารถที่ว่าเราจะไปช่วยกันนะครับในการอนุรักษ์ในเรื่องของการแต่งกายได้เนาะก็ฝากขอบคุณทางกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้การจัดกิจกรรมนะครับผ่านไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการนะครับก็ในโอกาสที่ว่าเพิ่งพ้นวันสงกรานต์มาไม่กี่วันนะครับผมก็ขอให้ พระพุทธสิ่งมงคลนะครับแล้วก็สิ่งเคารพที่พวกเรานับถือทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลประทานพรนะครับให้พวกเราทุกคนนะครับได้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทางร่างกายทางจิตใจนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะครับก็ขอให้การจัดกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ขอให้พวกเรานะครับทุกคนณที่นี้นะครับช่วยกันแล้วก็ร่วมกันนะครับในการเปิดนะครับกิจกรรมการประกวดสาวงามกือแหลงภาษาเจ๊ะเหนะครับก็ขอให้การกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับขออนุญาตเปิดการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับขอบคุณครับ